สวัสดีครับผมโค้ชตู่ All About Durian จากคำถามของพี่นัทเกษตรทำดีนะครับวันนี้ผมมาอธิบายในเรื่องของจิ๊บเป็นฮอร์โมนของพืชพืชสามารถสังเคราะห์เองได้แต่จะมีปัญหาในเรื่องของทุเรียนถ้าเกิดว่าสภาวะอากาศร้อนแล้งอากาศไม่ปกติอาการยืดของใบตามข้อตามดอกตามผลไม่ปกติหรือในช่วงของที่ทุเรียนเนี่ยมีการทำสารแพคโคเบทาโซนสามารถใช้ในช่วงของการยืดช่อดอกยืดขั้วดอกตั้งแต่หางยงหางแย้ต่างๆหรือในช่วงของก่อนที่เป็นดอกก็คือเป็นไข่ปลาตาปูหยีตีนหนูพวกนี้อาจจะใช้จิ๊บในกระบวนกระตุ้นเพื่อการดึงดอกออกมาหลังจากการฉีดสารจิ๊บเนี่ยจะเป็นชนิดเม็ดจิ๊บตัวนี้เนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ก็คือ 20% ST ก็คือเป็นเม็ดเนี่ยเป็นแท็บเล็ตอย่างเงี้ยอยู่ข้างในนะครับเพราะนั้นการใช้บางครั้งถ้าเกิดไม่ได้สารตกค้างมากอาจจะใช้ครึ่งเม็ดแต่ถ้าเกิดสารมีการตกค้างมากก็ใช้1เม็ดต่อน้ำ2ลิตรอาจจะไปบวกกับกลุ่มสาหร่ายอาจจะบวกกลุ่มอะมิโนกลุ่มอื่นได้เพราะนั้นจิ๊บควรใช้เฉพาะจุดตรงตำแหน่งที่เราต้องการเช่นต้องการยืดดอกยืดผลก็ใช้ไปตรงนั้นต้องการที่กระตุ้นการแตกยอดแตกใบก็ใช้ตรงนั้นไม่ควรใช้พร่ำเพรื่อและไม่ควรใช้อัตราสูงและควรใช้อัตราต่ำและไม่ควรใช้บ่อยครั้งเพราะนั้นการเรียนรู้การใช้จิ๊บมันต้องใช้ถูกเฉพาะถูกตำแหน่งถ้าใช้พร่ำเพรื่อจะไปกดกลุ่มอาหารหรือตัวกลุ่มของฮอร์โมนตัวอื่นเพราะนั้นจิ๊บตัวนี้นะครับจิ๊บคัพเนี่ยควรใช้อย่างถูกวิธีและถูกอัตราครับแนะนำครับสำหรับทุเรียนทำสารทุเรียนฟื้นต้นทุเรียนที่มีการตกค้างจากการใช้สารแพคโคแนะนำใช้ตัวจิ๊บคัพครับ1เม็ดต่อน้ำ2ลิตรโค้ชตู่แนะนำทุเรียนจะได้ไม่ป่วยสมบูรณ์ดีแตกยอดดีให้ผลผลิตที่ดีครับใช้จิ๊บคัพครับ